พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลุยยางให้เก่าครับผม ฝนมันตกย่ำขึ้นดีไรก็ใส่แม่มย่ำเว้นเลยครับผมนี่ เสื้อผ้าดีๆก็มีเขาให้หรอกครับผม มีแต่เสื้อผ้าตู้ขาดขาดห่างๆนะครับผมเอาไข่เป็นเจ้าสวน กรีดเรียบแล้วครับผมเหลือแต่หยอดน้ำกรดครับผมเดี๋ยวจะผ้ายางมังเลาะ ป้าเฮ็ดดีครับผม ดอกงามๆเลยพี่น้องเลย ดอกงามๆนะครับอุตุปูติปีครับผมนี่ เห็ดปวกครับผมเห็ดปวก เป็นตาอ่อนซ่อนเลยครับพี่น้องเอ้ยออกอีกแล้วครับผมนี่ เมื่อวานก่อนก็ออกไปรอบนึงแล้วครับผม มันนี่ก็ออกเพิ่งปลาคือเก่าครับผมนี่ ออกเพิ่งปลาคือเก่า มื่อนี้ก็สิได้เก็บอยู่ครับผมเพราะว่ากรีดยางยำเว้นครับผมยำขึ้นฝนมันตก เลยใส่แมงยางยำเว้นเลยครับผม แล้วแต่ถ่ายยอนน้ำกรดครับผม สิได้มาย่างเก็บแล้วครับผมนี่ครับงามๆเลยครับ